สวัสดีค่ะ อยู่กับคุณแม่น้องข้าว Thai Charms Denmark วันนี้จะพาชมดอกทิวลิปอีกแล้วจ้า เสียงลมแรงมาก ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อยู่กับคุณแม่น้องข้าวไทยชามเดนมาร์ก คนไทยไกลบ้านคนสุโขทัยในต่างแดน ดอกทิวลิปสองดอก สี่ดอก หกดอก อันนี้เป็นสายพันธุ์เดนมาร์กนะคะ สีแดงจ้า สวยมาก ตรงนี้มีทั้งหมดแปดดอกค่ะ วันก่อนเราชมดอกดารารัตน์สีเหลืองล้วนๆไปนะคะ วันนี้ก็จะมีสองสีค่ะ สีเหลือง สีส้ม นี่ค่ะ โพสคาลิเนียนะคะ หรือเรียกว่า ดัฟฟาดิลนะคะ ดัฟฟาดิล นี่ค่ะ ส่วนสีเหลืองก็ยัง อ่า ไม่ใช่ ดอกนี้จะเป็นสีส้มเหลือง สีเหลืองคือดอกนี้ค่ะ นี่ ยังสวยอยู่ค่ะ อันนี้ต้นขึ้นช่ายไทยนะคะ มาปลูกเมืองฝรั่งอยู่ได้ สี่ห้า ปี ตอนนี้กลายเป็นขึ้นช่ายฝรั่งไปแล้ว ต้นใหญ่มาก กลิ่นแรงมาก คุณแม่น้องข้าว ไม่ค่อยได้กินเลยค่ะ นี่สวย กินคนเดียวนะคะ มันก็แบบ คือทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย คนอื่น คุณพ่อน้องข้าวเขาก็กินแหละ นี่จ้า ดอกทิวลิปวันก่อนที่เราตอนที่เขาตุมๆอยู่เขาเป็นสีเขียวเนาะ นี่ตอนนี้เขาบานนะคะทุกคน สวยมากๆเลย โรโคสีเหลืองค่ะ นี่ค่ะ ตอนที่เขายังบานไม่เต็มที่นะ เขาจะเป็นเขียวแบบนี้ แล้วเขาก็ค่อยๆบานแบบนี้นะคะ ยังบานไม่เต็มที่ค่ะ นี่ดู สวยมากๆเลย ส่วนดอกนี้บานเต็มที่แล้ว โรโคโรโคสีเหลืองนะคะ สวยสวย สีชมพู มีอยู่ดอกเดียวนะปีนี้ที่ขึ้นมานะคะ คือตรงนี้เราขุดเราถอนบ่อยนะคะ หัวเขาก็แบบขึ้นมากระเด็นเซนซ่าน แล้วก็หนูนกอะไรอย่างเงี้ย ก็มากินนะคะ โอ้ยทิวลิปสีเหลืองสวยมากๆเลยจ้ะ นี่ สวยมาก นี่ค่ะ สวยมาก สวยมาก แบตจะหมดแล้ว นี่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่น้องข้าวด้วย นี้ดอกใหญ่แบบหืมใหญ่เต็มที่เลยตอนนี้ บานแบบถ้าฝนตกลงมานะคะ วันนี้มีพายุค่ะ ถ้าฝนตกลงมานี่กลีบดอกคงจะร่วงแล้วแหละ นี่ค่ะ ดอกใหญ่ใหญ่อ่ะ เราไปกันไวๆ เดี๋ยวเราจะไม่ได้เห็นดอกบัว ดอกบัวสีชมพูวันก่อน บัวดิน คือเป็นทิวลิปชนิดที่มีกลีบดอกซ้อนแบบบัวดินนี่ สีชมพูนี่นะคะ แล้วก็มีสีขาววันก่อนเราไม่ได้เห็นสีขาวเนาะ สีชมพูวันก่อนเนี่ยบานกำลังสวยตอนนี้คือบานเต็มที่แล้วค่ะ บานเต็มที่บัวดินกลีบซ้อนตรงนี้นะคะ จะมีสีชมพู สีขาว สีเหลืองนี่ สีเหลืองมีอยู่ดอกเดียวนะ สวยสวยเนี่ยดอกนี้ค่ะ สีแดงค่ะ แล้วก็สีม่วง สีม่วงกำลังบานเพิ่งจะบานวันนี้นะคะ สีส้มก็มีอยู่ดอกเดียวค่ะ อันนี้คือเขาปนกันมานะคะเนี่ย เราไม่รู้เลยว่าเขาปนกันมา คือถุงนี้คือเป็นถุงบัวดินกลีบซ้อนรวมสีค่ะ สีแดง สีส้ม สีชมพู กลีบขาว สีขาว สีเหลืองและสีม่วงค่ะ ตรงนี้วันนี้บานสามดอกแล้วจ้า นี่สวยมากๆ สวยมากๆเลยอ่ะ นี่ดูลักษณะดอกเขาอ่ะ เหมือนดอกอะไรเนาะบ้านเราอ่ะ ที่เป็นเถาอะค่ะ กลีบหยิกๆเป็นเถาอ่ะ อืม ดอกอะไรเนาะ นี่ค่ะ สวยมากๆ สีเหลืองอันนี้พินพินสลิเนอร์นะคะ พินเซอร์ค่ะ วันพินเซอร์ก็ผ่านไปแล้วนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วค่ะ เขาจะบานในช่วงนี้เลยหอมหอมนะคะ ปีหน้าเราจะไม่มี Pinse Day แล้วนะคะ Pinse Day นี้เป็นวันเกี่ยวกับพุทธศาสนา เอ้ยไม่ใช่คริสตศาสนาค่ะ ตอนนี้รัฐบาลก็ยึดไปแล้วค่ะ ขอให้เป็นวันทำงานนะคะ ไม่ใช่วันหยุดแล้วค่ะ โอ้โห เขาจะมีกลิ่นหอมค่ะสีนี้อ่ะ หอมอ่อนๆ อุ้ยไม่อ่อนแล้วหอมเลยแหละ หอมเลย หอมเลยค่ะ ต้องหามาปลูกอีก เพราะว่าหอมชื่นใจมากๆ ไปจ้ะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าเราจะพาชมดอกซากุระนะคะ ที่อยู่ในเรือนกระจกตอนนี้ บานเต็มที่เต็มต้นเลยค่ะ แล้วก็ซากุระสองต้นที่เราได้มาใหม่นะคะสำหรับปีนี้ อุ้ยขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่ส่งดวงใจให้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแรงทุกคนนะคะ